สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุสุขคนค่ะ ค่ะป้าดาพามาอัปเดตเบิ่งหอระฆังค่ะพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามมากค่ะพี่น้อง สวยค่ะพี่น้อง อยู่ในช่วงนี้ค่ะจะได้เทปูนอ้อมอีกอยู่นะคะเนาะเทพื้นรอบนอกอยู่ค่ะ อันนี้ชาวบ้านเนี่ยเป็นคนเทเองเนาะค่ะเนาะ สวยงามค่ะ ความรวมด้วยช่วยกันค่ะแรงศรัทธา ของเจ้าภาพใหญ่เพิ่น ชาวบ้านนะคะเนาะ งบประมาณกับเกือบ500,000มาเด้อค่ะพี่น้อง ค่าสร้างมันก็200,000เนาะค่ะเนาะ สวยงามบรรยากาศสวยงามค่ะ ข้างล่างใส่กองข้างบนใส่ระฆังค่ะ ส่วนศาลานั่นก็จะได้ทุบออกนะคะเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวยงามสวยงาม บรรยากาศค่ะท้องฟ้าสวยงามค่ะพี่น้อง มาชมเบิ่ง หอระฆังเนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะมีแดดค่ะ ปีหน้าก็จะได้ฉลองเนาะค่ะเนาะ ฉลองเปิดเนตรนี่ค่ะพุทธาภิเษก พร้อมกันกับหอระฆังค่ะ สวยงามค่ะคลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะเนาะที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจป้าดาบ้านทุ่งค่ะ สวัสดีค่ะ